มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โฟกัส ฟาดแรงนะคะถามจุดยืนประยุทธ์พม่ารัฐประหาร หรือมาด้วยวิธีเดียวกันค่ะ หลังจากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นวันนี้นะคะคือ 1 กุมภาพันธ์โดยพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งสหภาพเมียนมา ต่อมานะคะมีการประณามจากนานาชาติถึงกรณีดังกล่าว มีการชุมนุมประท้วงของชาวเมียนมาในหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะรวมถึงประเทศไทย โดยที่กรุงเทพมหานครมีการชุมนุมที่หน้าสถานทูตเมียนมาของชาวเมียนมานะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ต่อมามีการสลายการชุมนุมแล้วก็ปะทะกันอย่างดุเดือดในช่วงเย็นค่ะ ต่อมามีการทวงถามจุดยืนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต่อกรณีนี้นะคะตามที่ได้เสนอข่าวไปทั้งหมดเหล่านั้น มีความเคลื่อนไหวสำหรับกรณีดังกล่าวนะคะโดยโฟกัส จีระกุล นักแสดงสาวชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความเห็นถึงกรณีนี้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ประเทศไทยเก่งนะเก่งทำรัฐประหารพอเห็นเพื่อนบ้านทำบ้างลุงเห็นดีเห็นงามด้วยเหรอคะอ๋อ มาจากการทำรัฐประหารเหมือนกันดูเข้าอกเข้าใจกันดีดีเนอะ และนี่คือข้อความที่โฟกัสได้โพสต์นะคะ เห็นต่างได้แต่ไม่แตกแยกค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ